สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งค่ะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปนี้นะคะพี่ๆขาเกดมาอัปเดตในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ค่ะ และได้เป็นตัวรถเก๋งที่ราคาเบามากๆเลยลูกค้าสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นรถ Toyota Vios 1.5 รุ่นตัว E นะคะ มาในรุ่นของตัวปี 2012 ตัวเกียร์ออโต้เบนซินล้วนๆไม่เคยติดตั้งแก๊ส วันนี้ราคาเปิดตัวถูกมากๆค่ะ จากราคานับมาอยู่ที่ 168,000 บาท แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ลูกค้าขาเกดมีราคาตัดสดให้อยู่ที่ 148,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจเป็นเงื่อนไขจากไฟแนนซ์นะค่างวดค่าตัวผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทต่อสัญญาเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะที่ 0635064777 ค่ะ เป็นทางไลน์แอด Official ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะที่ @ks1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะคะ เกดบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลย คันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่มีการสปาหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆร่องรอยการใช้งานอาจจะมีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นลูกค้า คือคันนี้แบบเข้ามาใหม่เลยสดๆเลยนะไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ และในส่วนของตัวเครื่องยนต์เบื้องต้นถือว่าเป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพดีมาก ทีมช่างมีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คัสซีตรงด้วยถังตรงนะ คันนี้โอนได้จัดไฟแนนซ์ได้ 100% ภาษีพรบนะคะ อัปเดตเป็นตัว 2568 แล้วเรียบร้อยค่ะ เครื่องยนต์ไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวนะคะ ลูกค้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆจากโรงงาน คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินล้วนๆเลย ลูกค้าไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อนและฝากระโปรงไม่มีการไขนะคะ สติกเกอร์มอก.
อยู่ที่ 148,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดวันนี้ไม่ได้บวกแวตเพิ่มนะคะ 7%สนใจเป็นจัดไฟแนนซ์เนี่ย ค่างวดค่าตัวเหลือเพียงแค่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญา สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกรดที่หน้าโปรไฟล์ได้ Vios คันนี้ผ่อนถูกมากๆพี่ๆป่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพวกโครงสร้างรถยนต์กัน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีการติดตั้งถังแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน และสำหรับคันนี้นะคะ อุปกรณ์ติดรถทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบเดิมๆจากโรงงาน ซีลซอกนะคะ เดิมๆจากโรงงานกันแบบนี้เลยค่ะหัวด้านท้ายคันนี้ก็ไม่มีการไขนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงาน ฝาท้ายลูกค้าขายแบบว่ารอยตก Toyota ทุกอย่างยังชัดเจนเดิมๆหมดเลยนะ ไฟท้ายลูกค้าก็เป็นตัวโฉมไมเนเชนแล้วเรียบร้อยด้วย ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีชำรุดไม่มีคราบน้ำขังค่ะ มาเรามาชมฝั่งขวามือของคนขับกันบ้าง ฝั่งนี้นะคะพี่ๆเขาจะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์บอกลมยางมาให้ ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนรอยเม็ดอาร์คนะคะยางขอบประตูก็ไม่มีอาการเสื่อมสภาพใดๆเช่นเดียวกัน ลูกค้าคันนี้เกรดเชียร์นะผ่อนเพียงแค่ 3,000 เอง หารถเก๋งผ่อน 3,000 สมัยนี้หายากมาก และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้ารอบคันไปใช้งานด้วย กระจกไฟฟ้าหมดเลยนะคะ 4 บานประตู กระจกมองข้างก็สามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้ แล้วก็มีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวกันแบบนี้ด้วยค่ะ วันนี้พี่ๆท่านใดนะคะ อยากได้ตัว Vios ผ่อนถูกผ่อนสบายเอาคันนี้ไปเลยผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญาเลยค่ะ สนใจลูกค้าขาสามารถสอบถามรายละเอียดเกรดที่หน้าโปรไฟล์ได้จากราคาหน้าป้ายปกตินะอยู่ที่ 168,000 บาท คลิปวิดีโอนี้เหลือแค่ 148,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจทักหาเกดได้เลยนะ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ 0635064777 ค่ะ หรือว่าเป็นทาง Line @Official ที่ @ks1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ